สวัสดีครับพี่น้องครับ ครัวคุณโจ้เมนูสองครับ
ครับผม
ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วครับบ่แม่นอย่างเดียว
ข้าวไปซักผ้า
ฟ้าว ฟ้าวไปซักผ้า
อีกสักพักหนึ่งน้ำเมื่อไหร่ครับ
บ่แม่น
ตอนนี้ตอนนี้
ปูนไปซักปูน
โอ้ข้างนอก
อันเครื่องซักแห้งข้างนอก
เครื่องซักแห้ง
เพราะว่าเราไม่มีเวลาตากไงเราก็
แม่นพวกไอ้บ่มีเวลาปานนั้นเด้
ลงรถได้ปุ๊บก็ทำงานปั๊บ
มื้อนี้ได้เมนูอ่อมผัก
ออมครับผม
<laughs> อ่อมผัก
ออม ออมผักออมผัก ออม
ใส่หยัง
ไส้หนูครับผม ออมผักไส้หนู ออมหนูออมหนู
ว่า เมนูอ่อมผักใส่หยังซั่นดอก
อ้อมผัก
ออมผักไส้หนู
อ้อมผัก แมนบอเปิดเบิ้งเลยว่าวันนู้นหลายๆสำใด
ออมผักไส้หนู อืมโอ้น้ำเดือดแล้วน่ะ
เว้ยมีแต่น้ำอ้อมผัก
ออมผักนะครับเนี่ย
ใส่หนู
อืมเดี๋ยวหนูใส่ที่หลังก็ได้ หนูอยู่ในหม้อแล้วครับเพราะมันตอนคั่ว
พอดีพอดี <laughs>
มาเอาเลยครับ
อ่ะโอ้
เออน้ำกดบวกบวกพี่น้อง
อืมกินไหม
เป็น เป็นพ่อครัวที่รักสุขภาพคนกินมากๆเลยครับพี่น้อง
ใส่ผักหลายๆอ่ามันเป็นที่มี
ใส่ผักหลายๆ
นี่แหละ
แซ่บมันอยู่มึงนี่แหละอ้อมอ่ะ
เดี๋ยวเรามองเสียบอ่ะ
ของของแซ่บความหวานอยู่ตรงนี้แหละ
พักอ่ะ แม่ครับ
หนูเนี่ยใส่บ่ให้ได้กินห้าโตได้นะ
อ่าโอ้
เอาต้นบอกเอาต้นบอก
แต้มแต้มมือว่านจะแต้ม
เมื่อวานของปลา
ฝาไว้
ผัดชาด้วยมันเลย
ฝาผัดชาหนู
เนี่ยมือ
ก็ไม่เคยกินเหมือนกันผัดชา
เหลือไว้ห้าโตอยู่เอาไว้ผัดเผ็ด ว่า เอาหน้าเอาตาได้ว่าเครื่องเสียงไหม โอ้เปิดดังๆก็แล้วก็เดี๋ยวได้วะ
มันนี้คือเปิดดังแบบนี้
ย้ำตะเวนเป็นนั่นแหละ
เมื่อเมื่อคืนเนี่ยยางเฮ้ยโมเมนต์เมื่อก่อนเนาะยางไปหลังเลยแต่พุ่มผ่าก็จุ๊บ แม่งบอกแม่งบอก เมื่อไรเมื่อไรวานนี่ไม่ปลุกแกนอนนะแม่งมาแล้ว ว่าเมื่อวานเมื่อยหลายบ่ยางเลยเมื่อวานเนี่ยบ่เฮ็ดออกหยังเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวรอพักเดี๋ยวรอพักเปื่อยก่อน
เออ
ค่อยนั่นค่อยออก
อีหยังก็สร้างเดี๋ยวมื้อน้ำมันหมูเดี๋ยวไอ้ซื้อไปให้ลังหนึ่ง
ครับ
น้ำปลาไอ้ก็ซื้อให้ลังหนึ่ง อันใดถ้าเหลือต่ำกว่าสองขวดแล้วต้องบอกไอ้
ครับโอเค
ผงชูรสห้ามให้บกเหลือเกินต่ำกว่าครึ่งกระปุก
เนี่ย
ห้ามพลาดเออ
ของ ซ่อก็ซื้อมาให้เรานี่
อ่า
ขอบคุณซ่อนะ ซื้อซ่อก็ซื้อมาให้เราเนี่ย
เท เทใส่กันไว้เลยก็ได้
บอม
ยี่เด่นน่ะ
บอมมันจะไม่เหมือนดอกมันจะร่น
หรือ อ๋อเออ
ครับ ร่นนั่นน่ะ
แต่รู้สึกว่าเปียงนี่หลีผงชูรสเนี่ยปรากฏว่ายี่เบิด
มันล่างล่างมันสุกจ้ะ <laughs> เดี๋ยวมันแซ่บเลยครับ
อาทิตย์ อาทิตย์นึงประมาณสองกระปุกนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็คนเจ้าจุบ้างคนนั่นบ้างเจ้าเนี่ยคนบ่อยกับพริกผงเนี่ยจะหมดเร็ว
เออ อ่าพริกผงซื้อมากิโลหนึ่งแม่นเขาเป็นกิโลว่าถุงเมื่อกี้นะร้อยสามสิบอ่ะ
ยังยัง แมนแมนครับถุงถุงโลหนึ่งตอนนี้ก็บกไปแล้วเหลือครึ่งหนึ่ง เราจะเติมใส่อีก
จากอำเภอลำดวนเนี่ยนะ
<laughs> แมนสองมื้อ
สองมื้อ
<laughs>
สองมื้อกินพริกเครื่องโล ใครอยู่ดอกมัน กระถือก็เบียร์อยู่น้ำร้านอาหารเนาะ
ครับ แมนครับ
ใครเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยสายตาสายตาเออสายตา
มาแมน มาแมนบอก
เออสังเกตสายตา
บอกบอกบอกอองตัวมันกินอยู่ตะวันแดงอะดอกแต่ก่อนเรียนงานอยู่ตะวันแดงแต่ก่อนมา บ่ได้ว่าไผ เดี๋ยว
มันมันสะเทือน
นึกว่า นึกว่ามีคนฮ้อนฮ้อนตัว
จานของไอ้
มีมีมีคนแนมมึงหันมีคนแนมอยู่ฮ้อนบอกฮ้อนอยู่
เห็นหางตาแวบๆเออ
มีแนมมาอยู่
โอ้
ลองไปรีเบิ่งดีๆจะมีคนฮ้อนหันมาอยู่ แบบ
อ๋อเขาเติมอีกสามสิบบาทนะ ได้พริกผงโลนึงเออ แล้วเมื่อคืนน่ะกินเบิด แปดเออได้พริกผงแปดโลเท่าไหร่นะ โอ้เติมอีกแปดสามยี่สิบสี่เติมอีกสองร้อยสี่สิบบาทได้พริกแปดโล
เดี๋ยววันไหนหา เมนูง่ายๆมาทำยำปลาป่องไงไม่ได้กินนาน
เฮ้ย
ของกันนั้นได้กิน น้ำพริกปลากระป๋อง
อันอันตังเนี่ยที่เอาไว้จ่ายค่าน้ำแข็งน่ะเอามาซื้อปลากระป๋องอะไรเนี่ย โอ้โห
<laughs> เอาของมิกเซอร์มาซื้อเอามิกเซอร์มาซื้อปลากระปลาป่องไว้กันเหรอ
ปาด เออ อ่า
แล้วก็ยำกินตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยหาง่าย
เบียร์เปิดแล้วเอาโจ้ไว้โดนเด้มากินน้ำแข็งก็ไม่ได้แบบนั้นน่ะ
บ่ร่วมบ่ร่วมทิปอีกเด้
เออ อันนั้นเอาไว้ค่าผงชูรสเออ
ๆอยากจะฆ่าเพลงอีกเด้อนะนะ
ปาดบ่แบบนั้นยังบ่สะเทือนมันยังนั่งกินข้าวเซยอยู่มันน่ะ
บ่ฮู้ล่ะสังเกตเอาเด้อพี่น้องสังเกตเอาล้วน
ปาดบ่รู้สึกรู้ใจ ว่ามันเนี่ย
เอ้าเขาบ่ได้ชี้เป้าเด้สังเกตเอาล้วน
มึนแต่ว่า ว่าวันนี้กินข้าวลงอีกอ่ะ โอ้สุดยอดเลยว่ะ
กินไหมกินผักชีลาวออก เลือดหน่อยๆแล้วครับ
โอ้ยังบ่เปื่อยเอาอีกจักหน่อยใจเย็นๆ
นี่ครับตอนหนู
อ่ะ โอ้ย จำได้แล้ว เพลงนี้ลิขสิทธิ์นี่ว่ะ
ลิขสิทธิ์
เอ้าย้ำนั่นตายขึ้นนั่นอยู่
ลังเทื่อผมผมทายลังเทื่อกับติดลังเทื่อกับบ่ติด
เออแล้วเนี่ย เออเขาก็เว้าแบบสวนสนามเหรอแล้วพอให้
แล้วเอาลง
เราอ่า
พอให้คอมมันสับสนไหม เอ ไอ สับสนไหม
เมื่อผมทายจนจบบ่ติด
เอาหิวทางไปหิวทางมาซื้อ
หัวคือว่าเปียก
เอาน้ำลูกหัวมาอีกแล้ว เออ
สองหนึ่งว่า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 
น้ำบ่ไหลไหมเนาะมันนี่ไปอาบใส่ได้
น้ำบ่ไหลแต่หัวเปียกได้ครับ
ไว้ล่างจานถ้าจานนั้นล้างไม่พี่ตรงนั้นนะล่างพี่นะ จานกับช้อนล้างไป อาใครตั้ง
พอไหลจอกจอกไอ้หมากอาบในห้องน้ำหรืออาบข้างนอก
ไว้เอาไว้ข้าง
อาบในห้องน้ำหรืออาบข้างนอก
น้ำมากอาบข้างนอกโอ้เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนตักไปด้วย ผมผักผักลงแล้ว
เดี๋ยวให้หมักเบิ้งเอาก็ได้
ให้ตะหมักด้วยเดี๋ยวผมไปอาบน้ำไปซักผ้า
ไม่อาบน้ำก่อนเดี๋ยว
แม่อาบน้ำแล้วไปซักผ้า
เออไปเลยไปเลยอันนี้ปล่อยได้ทำไหนก็เอาเท่านั้นเลย ยังโดนยังดีด้วย
ครับเมนูอย่างนอกพี่น้อง อ่า
ไป เดี๋ยวตั้งไอไปเอาถ้วยกันหนุ่ย นะ
ช่วยใคร
เดี๋ยวไปพูดละตักป่านั่งอยู่นั่น
เป็นตาแซ่บ
ปาด้าอ่ะ
เออ
ออมออมผัก ใช่หนูครับ
ออมหนูใส่ผัก
เอาดิ
เฮ้ยไม่ใช่ออมผักใส่หนู
ผมพูดผิดบ่
<laughs>
ลูกพี่ที่ไม่ได้เตรียมเงินไว้ที่บ้านนี่ พูดโทรศัพท์
เออเออ
โดดจากรถว่าหัน
เออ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  นี่ โอ้
ว่า ว่า
เฮ้ย
จับถึงก็นั่งลูกพี่เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้น่ะ
หูจักอยู่
มึงนี่เนี่ย
หูจักอยู่ว่ากับโทรศัพท์ตกออกจากกระเป๋ากระเป๋าเจ้าของ
เจ้าลูกไปกินหม้อแล้ว
เอา
นี่อย่าง กล้วย
เดี๋ยวย่างอีย่างไปเอาถ้วยเด้อเดี๋ยวตักอ้อมหนูไว้ไว้ฮะเดี๋ยวไปเอาถ้วย
หลายเมนูครับมื้อนี้พี่น้อง
ได้สองละ
ได้ซองแล้วเมนูแรก
ทอดปลาดาว
ทอดปลาดาว
<laughs> ของฝากจาก อุบลราชธานี
ของแซ่บเลย
แมน สั่งตรงมาจากเขื่อนสิรินธรเลย
ทอดกินกับข้าวเหนียวเลยโอ้สุดยอดเลย จับแก้วแบบเอ้ย
แมนแมนแมนโอ้พริกผงเนาะแกพริกผงมีบักเขียอยู่
แมน
แต่ยี่ไปได้ไปอาบน้ำอาบท่ากันมาเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากกันเท่านี้กันครับพี่น้องครับ อีได้ล้อไปส่งงานบอลหน่อยมาจังไง
อ๋อลืมอีกคลิปหนึงครับพี่น้องของลูกพี่ใหญ่ครับพี่น้อง
ครับผม
ส่งต้องส่งงานบอลหน่อยทุกมือครับพี่น้อง
แมนถ้ามือใดบ่ยากจนเกินไป
<laughs> ถ้ามือได้บ่เดินกันเกินไป
ถ้ามือใดอันสไลเดอร์กับอันเด้งดึงบ่ไปอยู่ข้างหน้าเนี่ยส่งได้
<laughs>
<laughs> มือใดไปอยู่เปิดแดนบัดมือบัดเว้น
มือนี้มือนี้รู้สึกว่าบ่มีครับมีแต่สายดาว
รุ่นนี้แล้ว
อ่าคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
มือได้ครับส่งงานบอลหน่อย